สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาชมเทศกาลเฉลิมฉลองงานรื่นเริง เทศกาล หมอลำเฟสติวัล เทศกาลหมอลำนะครับวันนี้จัดที่ หน้าลาน หอโหวดนะครับ ลานหอโหวด บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับในช่วงนี้วันนี้เป็นวันแรกนะฮะของการเปิดงาน นะก็ เป็นช่วงที่กำลังจะรอการเปิดงานนะครับ มาชมบรรยากาศของงานเล็กน้อยนะครับนี่คือหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับสูงตระหง่าน ครับเย็นวันนี้วันที่19นะครับ19จัดงานไปถึงวันที่21นะครับ19 20 21มาชมบริเวณรอบๆงานหน่อยครับพี่น้องก็มา จัดนิทรรศการแล้วก็มา ขายสินค้าจำหน่ายสินค้า ต้อนรับพี่น้องที่มาเที่ยว เพื่อสนุกสนานนะครับ บริเวณงานนะครับ ลานหอโหวด บริเวณบึงพระลานชัย ครับ ร้านอาหาร พี่น้องก็มา ต้อนรับนะครับ ต้อนรับพี่น้องที่มาเที่ยวนะครับ นี่คือ มหกรรม งานมหกรรม เฉลิมฉลองงานรื่นเริงเทศกาล นะครับ เน้นมีหมอลำมีดนตรีนะครับ ซึ่งช่วงเย็นวันนี้ก็เริ่มแสดงดนตรี มีวงใหญ่ๆอยู่3วงนะครับ วงใหญ่ๆหมอลำวงใหญ่อยู่3วง วันละวงนะครับนอกนั้นก็จะเป็นดนตรีคอนเสิร์ต นี่ครับพี่น้องที่มา จับจ่ายต้อนรับพี่น้องนะครับที่มาเที่ยวนะครับเจ้าสัวแตงโม อะโวคาโดนะครับ เจ้าสัว อะโวคาโด และแตงโมนะครับ นะครับเขาขายของดี พี่น้องที่มา สวัสดีครับ ครับพี่น้องไปมาหาสู่ก็ ผ่านมาแวะร้านต่างๆในพี่น้องมาจัดนะครับ งานวันนี้จัดไป3วันนะครับจากวันนี้ไปจากวันที่19กันยายนไปถึงวันที่21กันยายนณบริเวณลาน หอโหวด กับลานหอโหวดบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อย่างไรครับพี่น้องนะครับ เที่ยวยังไงก็ตามก็ ปากท้องก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับ มาเที่ยวชมงานแล้วก็สุดท้ายก็มานั่ง รับประทานนะพา ลูกเล็กเด็กแดงมาร่วมงานมาดูแลมาดูงานนะครับชมงานวันนี้ อีกสักครู่เราจะพาไปชมหน้าเวทีนี้ครับ
ท่านได้ร่วมกันสนุกสนานไปด้วยกันมีทั้งความสวยงามแล้วที่สำคัญสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือเรื่องของการรักโลกแบบยั่งยืนด้วย
หน้าเวทีก็ ยังไม่ได้ เปิดเป็นทางการนะครับ
แน่นอนนะและที่สำคัญครับผู้ที่มาบริเวณงานของเราวันนี้นะครับไม่ใช่แค่มาชมเทศกาล
มาพูดคุยกัน พิธีกรหน้า
ค่ะ
แต่วันนี้นะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่เราจะได้เรียนรู้
งาน
รู้จักเสียงพิณเสียงแคนที่ถือว่าเป็นต้นตำรับของชาวอีสานแท้ๆเลยนะฮะและที่สำคัญเมื่อสักครู่เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะฮะ
ค่ะ โอ้
วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ถือว่าเริ่มงาน ตอนเย็นจะมาชมหมอลำวงใหญ่คณะใหญ่นะครับวันนี้ได้ทราบว่าวงใหญ่ ก็เป็นวงอะไรค่อยมาดูในตอนเย็นในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ